เรามาดู เรามาแชร์ประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง การการชำ กิ่งจันผากันนะครับ เสร็จปุ๊บผมจะไม่ปลูกเลย ผมจะนอนไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็รดน้ำมัน อย่างอันเนี้ยได้มาสามกิ่งใช่ไหมครับ ผมก็จะรอจนกระทั่งเนี่ยอย่างเงี้ยครับ มันก็ตรงปลายที่มันเป็นแนวที่ถูกต้องทิศทางที่ถูกต้องมันก็จะออก ออกใบมาครับ ออกหน่อมา อย่างอันนี้ก็จะออกมาสามสี่หน่อเลย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะเอาไปปลูก ตอนปลูกต้องปลูกแนวตั้งนะครับ มันติดแน่นอนครับ อย่างกิ่งที่สองเนี่ยดูเหมือนมัน มันไม่แตกใช่ไหมครับ กิ่งสองกิ่งสามแต่จริงๆ กิ่งสองอ่ะทิศทางที่ถูกมันอยู่ฝั่งนี้ครับ มันก็ออกครับ อย่างเงี้ยไปปลูกอ่ะผมได้ละสองหน่อครับ ปลูกติดแน่ๆ ส่วนอีกหน่อนึงเนี่ย ด้วย อะไรล่ะ สภาพสิ่งแวดล้อมเหมือนกันอะไรเหมือนกันทุกอย่าง อีกหน่อหนึ่งผลปรากฏไงครับ เนี่ยมันไม่ติดนี่อย่างเงี้ยเราไปปลูกเราก็เสียเปล่าครับ ก็เคยทดลองแล้วครับ ไปปลูกติดแน่นอนครับ แตกหน่อสวยงามครับจันผา ครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ บ้านสวนยากระปู่